ไหนบอกจะไม่เต้นอ้าวอ้าวมามามาอ่ะเอาไปเอาไป
เอ้ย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 
ไงสุดยอด
แม่เสือสา
สุดยอดไหม
วโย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 
เมื่อกี้ใครบอกว่าจะไม่เต้นวะ
ถ้าชอบถูกใจให้ได้เลยนะฮะ
อ้าวมาดูเลยมาเลยมาเลยหน้าเวทีได้เลย เอาวะมีทั้งแบบเต้นเยอะ เต้นน้อยแล้วก็ไม่เต้นนะฮะ มีหลายแบบนะฮะ
ยืนยั่วๆไปฮะ
มายืนใกล้ๆยืนใกล้ๆกันยืนใกล้ๆกันเออนะมีหลายแบบมีหลายแบบ มีเต้นไม่เต้น
ฮะ
มีเต้นน้อย เต้นมาก
ครับผม
ไอ้ไม้มึงจะให้คนไหนอ่ะ
นะครับ ใครอยากจะเอาเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีไม้ติ้วขายนะฮะ
ครับผม
เพิ่มเติมได้นะฮะไปหาพี่ตุ้ยได้เลยนะครับ เพิ่มเติมได้สี่อันหนึ่งร้อยนะครับสี่อันหนึ่งร้อยนะครับ
อ่าเสียหนึ่งร้อย
สี่อันหนึ่งร้อยเพิ่มเติมได้นะครับ อยากให้คนไหนนะฮะเป็นพิเศษนะครับอ่าอ่า